ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรูปแบบหมากรุกไทยวิดีโอนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปมาสักพักหนึ่งละ ช่วงหลังๆนี่ก็ยุ่งๆหน่อยครับ วันนี้นี่ไม่ได้เป็นเกมหมากกลอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ การกินนะฮะ การกินในหมากรุกไทยเนี่ย การกินในแบบต่างๆ ก็อยากจะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็สอบถามเพื่อนๆด้วยว่าในเกมการเล่นของเพื่อนๆเนี่ยเวลาท่าน หรือเพื่อนๆเนี่ยเล่นกันเนี่ย จะมีลีลาการกินแบบใด ผมจะลอง เอาเท่าที่จำได้นะครับว่าที่ผมเคยเห็นมาเนี่ย เขากินกันยังไงบ้างลีลาการกินในแต่ละแบบ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยที่ผมจะให้ม้าขาวเป็นตัวกินนะฮะ เริ่มแรกเนี่ยตามกติกาโดยทั่วไปหรือเกมการแข่งขันเนี่ย เขาก็จะเน้นในเรื่องของ ความเรียบร้อยนะฮะคือให้กินกันเรียบๆผมยกตัวอย่างเลยนะครับว่าเดินม้าไปกิน นี่คือแบบที่หนึ่งนะครับ กินเรียบๆก็คือการเดินจับม้าอย่างเงี้ยไปกินโคนนะฮะ กินแบบเรียบๆก็จับธรรมดา กินออกไปนะครับ ถ้ามีตัวหมากขวางอยู่ก็ม้าไปวางแทนที่ โอเค นี่คือเรียบๆนะครับ เรียบๆนี่คือแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง นะครับ แบบที่สองนี่ เรียบๆเหมือนกันครับ แต่ จะกินโคนใช่ไหมครับ จับโคนก่อน แล้วค่อยมาไปวางแทน นี่คือการกินแบบที่สองลีลาแบบที่สองนะครับ กินเบี้ย เอาเบี้ยก่อน แล้วค่อยวาง เพื่อนๆ เคยเดินแบบนี้กันใช่ไหมครับ โอเค สองแบบผ่านไปละ เพื่อนๆช่วยกันนึกด้วยครับว่าตัวเองเดินแบบไหน แบบต่อไปแบบที่สามนี่ผมจะเอายังไงดี เอาแบบว่าสนุกสนานกันหน่อย เล่นกันแบบว่ามีโขกหมากรุกไทยนะครับ เชื่อว่าหลายคนชอบที่จะโขกให้มันมีเสียงดังๆ ใช่ไหมครับ กินโคนเนี่ย ก็อาจจะกินฟับเข้าไปเลย เข้าไปอย่างเงี้ย ใช่ครับ กินเบี้ย กินเข้าไปเลย กินแล้วก็วางแทนที่ไปเลย นะฮะ อันนี้คือแบบที่สาม อีกทีนึงนะครับ แบบที่สาม กินเข้าไป แบบที่สาม ก็เท่าที่เห็นส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ คือกินกันแบบนี้ ครับ แบบที่สี่ก็อาจจะมีลีลากันหน่อย ลูกเล่นกันหน่อย ครับ ม้าจะไปกินโคนอยู่ละ ผู้เล่นก็อาจจะมีลีลาชั้นเชิงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ทำเป็นไม่กินตอนแรก อาจจะเดินอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเดินมาอย่างนี้ ค่อยเลื่อนไปกิน นะมีลีลาครับบางคน กินเข้าไป อันนี้คือแบบที่สี่ นะครับลีลา มีไหมครับ ผมก็พอจะพยายามจะนึกให้ดูนะครับว่า มีกี่แบบอันนี้ก็แบบที่สี่ละ <coughs> ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แบบที่สี่ กินแรงๆประมาณนี้ แบบที่ห้านี่อาจจะเป็นในรูปแบบของคนที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ ก็คือว่า เดินสองมือ เดินหมากและกินหมาก ด้วยการใช้มือสองมือเดิน ยังไง ยกตัวอย่างให้ดูครับ เช่นเดินมือขวาใช่ไหมครับเดินมือขวา แต่ใช้มือซ้ายจับตัวหมาก กิน แบบนี้ นี่สำหรับบางท่านที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ นะเดินตัวหนึ่ง จับอีกตัวหนึ่งออกสองมือแบบนี้อันนี้ประมาณนี้ นะครับ นี่คือแบบที่ห้า นะครับ ทีนี้พวก ท่านที่หัดเล่นใหม่ๆบางท่านเนี่ยเราอาจจะดูง่ายๆครับว่าบางทีท่านนั้นเนี่ย เขาจับหมากอาจจะไม่ค่อยคล่องมือเช่นอย่างคนทั่วไปเขาจะจับแบบนี้ใช่ไหมครับจับม้าหรืออะไรเงี้ยก็จับแบบนี้หรือจะจับสองนิ้วหรืออะไรเงี้ย ท่านที่เล่นใหม่ๆอาจจะจับทั้งมือ จับกำทั้งมือเลยใช่ไหมครับจับเหมือนกลัวว่ามันเจ็บจับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ พอจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรา ได้เห็นกันบ้างนะครับ มีไหมครับการกิน เมื่อกี้ผ่านไป5แบบแล้วการกินมีอีกไหมครับ ก็น่าจะคร่าวๆประมาณนี้เนาะ อย่างถ้าเป็นโคนเนี่ยบางทีอาจจะเป็นถ้าเป็นโคนกินม้ามั่งเงี้ย ก็เหมือนกัน อาจจะมีลีลาแบบเมื่อกี้ที่ม้าเดินนี่คือการเดิน เลื่อนมากิน อันนี้เป็นการเล่นกันเองนะครับไม่เหมือนกับ อาจจะมีแต้มลีลากันได้ก็สนุกสนานกันไป นะครับ อาจจะมีแต้มแบบว่า เหนียวคอ เหนียวคอลงมาก่อนเหนียวคอม้า ดึงกลับมา ประมาณนี้ ครับเพื่อนๆเล่นแบบไหนกันก็ลองแชร์กันมานะครับ ผมอาจจะพูดไม่หมดก็ลองเสนอเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับ